โทรหาผู้ใด
ยายแหลมแต่สิติดบ่เราใช้หลายเบอร์
บ่ติบ่
สามารถติดต่อได้แล้วครับ
ติดต่อได้บ่
ได้อยู่ ก็สินอนบ่แต่เขาในเวลานอนแล้วนะย้านจอออกมาเงียบเสือกแล้วมานอนอยู่มั้ง
บ่ายโมงแล้วเดะ บ่ายโมงสิเข้าบ่ายสอง
เขาเจ้าเรียนกรุงเทพแม่นบ่
บ่ เดี๋ยวสิหนองบัวลำภูมื้ออื่นมั้ง
บ่
สีชมพู สีชมพู
สีชมพูว่าติพ่อพ่อแหลมบ่นี่เรียนไสพ่อมื้อนี่เรียนสีชมพูบ่อำเภอแดงมื้อใดซั่นบ่พ่ออำเภอแดงมื้อใดอำเภอแดงอำเภอแดงบ่แม่นแดงแดงแดงบ่แม่นแดงดอเด็กสระแอนอหนูนี่แดงนององูนี่แหมแดงไหมอำเภอแดง ครับ เอาจากแล้วสีชมพูคือมีอยู่ซั่นน่ะ สีชมพูคือมีอยู่อำเภอแดง โอ้โอ้คือเตียสูงเถอะนักเลงเลยนี่เนี่ยครับนักเลงเขาเอิ้นคุยกับนักเลงเหมือนสิล่ะคุยกับนักจากแล้วว่าสีชมพูมีอำเภอแดงมีบ่ซั่นเนาะเจ้าก็บ่ต่อไปเนาะเจ้าเจ้าบ่ทันเนาะมีแต่หนองบัวแดงซั่นเนาะอาจารย์เนาะแม่นบ่พากันพักอยู่ไสล่ะเนี่ยโอ้ยมันขัง มื้อฮื้อมีงานบ่เนี่ย มือฮื้อมีเอาเจ้าหูหนวกบ่เจ้า <laughs> หูหนวกบ่คือห้องแห้งแต่เดี๋ยวนี้มือฮื้อมีงานบ่มือฮื้ออยู่ไส มันหมู่เก่าแล้วหมู่เก่าเข้าหูท่านแล้วเขาเรื่องหัวนะ งานเสียมีมื้อนี่
ว่าแล้วไม่บ่ได้เลย
โอ้ยบ่ได้แล้วจะเรียนทราบบ่เนาะมื้อนี้ก็มีงานหยังเอองานเสียมีจารย์รอมฮู้จักบ่งานเสียมี
บัว
แปรกรรมตัว เอาเอามื้อแรกงานเสียมีเรียนรถ
เอ้า
ไอ้นั่นไอ้ไปเรียนน่ะเนี่ยพ่อรับเท่าไหร่พ่อไปเดียวเนี่ย
ฮะ
พ่อไปเดียวพ่อรับเท่าไหร่
สิบหนึ่งสิบหนึ่ง
โอ้ยสิบดึงแม่นบ่
ร้อยร้อยหนึ่ง
ฮะ
ไอ้หมายถึงหมื่นหนึ่งนี่บ่
ยังยังอีกเลยเท่าไหร่โทรศัพท์อยู่
พ่อ
โอ้พ่อนี่คนโมภาษากับนี่เนี่ยคนนี้
ไอ้หมายถึงไปรับเชิญผู้เดียวเท่าไหร่พ่อรับเท่าไหร่
เพราะว่าห้างอยู่ในลักษณะใดเนี่ยเนี่ยถ่ายรูปอย่างเดียว
เออดีแล้ว
เอาดิ
แฟนคลับ แฟนคลับหลาย
โอ้ยทำพ่อบักไม้ก็ตีลงไม้ใส่เสาที่แนวนี้ล่ะ
อันงานพ่อรับเท่าไหร่เหมือนผู้เดียว งานผู้เดียว
ใช่ปะ
งานผู้พ่อพ่อรับเท่าไหร่งานผู้เดียวแหมงานรับเชิญผู้เดียวพ่อรับเท่าไหร่
รับเชิญ
เอากระตามสมควรนี่ล่ะเจ็ดพันแปดพันกับไป
นราธิวาสแหม
แล้วใช่ไหม
ครับ
ก็ต้องไปประจวบที่นี่
ว่านาราธิวาสนี่ล่ะสามสามชายแดนภาคใต้นี่ล่ะรับเท่าใดสุบ่สุไหงบ่ได้นราธิวาสพวกนี่ล่ะต้องต้องนราธิวาสรับเท่าใดงานพวกนี่ล่ะงานไหนอิหยังก่อนล่ะ
สุไหงโกลก
โอ้
งาน
ยประกันชีวิตหมดแล้ว
โอ้ย
ประกันชีวิตไปแล้วฟันไฟจะไป
เออเอาเอาไปยังไงนั่นพี่นางไปไสล่ะพี่นางน่ะ
ฮะ
พี่นางไปไสบ่อยู่นำกันบ่
ใช่ป่ะ
พี่นางตุ้ยนุ้ยอยู่นำกันบ่เนี่ย
อยู่
แต่
เดี๋ยวนี้ล่ะ
เราเฮ็ดหยังเฮ็ดเฮ็ดครัวคือเก่าบ่
เป็นหัวหน้ามั้งเดี๋ยวนี้
หัวหน้าหัวหน้าฝ่ายใด
หัวหน้าก็ดี
โอ้ยเจ้าก็ได้เนาะ
แม่งด่า
ฮะ
ได้บ่
โอ้บ่ได้บ่แต่ว่าก็หาเขาเขาได้สองคนเขาได้อยู่ แนวตำใส่แจ่วว่าซั่น
ฮะ
แนวตำใส่แจ่ว
เนี่ยก็จะแก้วนั่นแหละบอกนี่แหละเนี่ยเป็นแนวตัดใจแก้ว
เออคืออยู่ <laughs> หัวหน้ากะหลีแม่งด่าเอาแค่นี้ล่ะคิดฮอดเลยโทรหาซื่อนี่ล่ะ
ฮะ
คิดฮอดเลยโทรหา
เราหูบ่เคยดี
โอ้ยไปอยู่ไปได้ยังมันวะ
บ่บ่บ่มีไปกับลูกแพรบ่มีหยังดอก มีแต่เว้านี่ล่ะ
ผู้ใดอยู่ข้างๆอยู่ผู้ใดเมาน้ำอยู่ไกลๆ
อาจารย์บุญล้อมอาจารย์บุญล้อมครูภาษา
สวัสดีครับ พ่อสวัสดีครับ
ผู้ใดล่ะ
จามบุญล้อมครับ
โอ้ บ่ค่อยอ้วนปานใดเนาะนี่เนาะ
ครับครับบ่ใครอ้วนหรอกคนสมบูรณ์แบบ
ติดตามติติดตามคลิปเด้อ
ได้ป่ะ
ติดตามคลิปเด้อ
ติดตามอยู่อ่ะ
เจ้าน่ะล่ะติดตามตุกข่อยแน่สนอกโอ้ยตั้งแต่พัดได้เมียหลายคนหูหนวกหูเนาไปแล้วเด้เดี๋ยวนี้ฮะ
มีแต่นักกระโตออก
เอาเอาเอาแค่นี้ละแค่นี้ละ
เขาก็เนี่ยเคยได้ยินมาว่าเนี่ยแต่ละเนี่ยแต่ละเนี่ย
เออ
เอาแค่นี้ละแค่นี้ละโอ้ยโอ้ย
บ่ค่อยได้ยิน
หูเน่าบ่เดี๋ยวนี้หูเน่าบ่เดี๋ยวเอาวางถอะโอ้ยวู้
เออ แล้วมันส่วนซานส่วนซานวะ
บ่
แล้วเฮ็ดหยังอยู่
แฟนเพลงสวน
<laughs>
นี่เราเลยเกิดอารมณ์
เออ คุยโทรศัพท์อยู่ <laughs> โอ้ยพ่อแหลม
เอ้า
ยายแหลมติ
เอ้า อย่าแหลมอย่าแหลม
อืม
เขาสร้างภาพได้ดีอยู่
อืม
ยายแหลมทะเลาะกันกับตุ้ยนุ้ยมา
แม่นเป็นคลิปสร้างภาพครับ
เออ
ให้ทะเลาะกัน
ขี้ไต
ให้คนเข้าใจแบบนั้น
ตื่นเต้นบ่อันนี้ทำพันธนา
เอาเดินทางต่อนัวหัวม่วนแล้ว
คุยกับยายแหลมมาเนี่ย
บ่ยายจื้นเด้สิบ่คุยบ่
อย่ายายเชิญคลิปไหมยายเชิญยังโทั่วไป
บ่ อันนี้ทันกันแม่นบ่นี่
โอ้ย
เออ
ทุ่มเดี๋ยวบ่ต้องเดี๋ยวเบิ่งตากันก็ฮู้แล้วบ่แล้วพิษแต่ว่างานหยังนะยังมีงานด้วยมันว่าภาษาไงงานหยังนะงานเสียมีเพิ่นว่าสิว่าแต่ว่าแต่ว่าบ่ตบนำนะ
เออ เออ
โอ้ยเสียมีอยู่ไสเด้อเอออยู่หั่นละ
ตาข่ายตั่ว
แม่นตะไคร้เลยดา
ตาข่ายหางนก
หาลูกหากินแบบบ้านเฮาเนาะ
นก นกกระยางรึนกอีแซวอะ นกหยังเนาะ
ยังยามคืนแล้วนกยามคืนแล้ว
นกยามคืนเนาะเป็นเป็นหลักเป็นหลัก
แม่นนก แม่น
นกเจ้าสิ
บ่แม่น
เอาเมิดแล้วมันติดเบิดเด่น
ว่าแต่เอามันเป็นหลัก โอ้ กันได้ตั่ว
แม่น
เรดาร์บ่
เรดาร์ก็
เป็นตามีแมวจัก
พู้นทางนี้ก็มี
ว่าอันนี้เสาไฟสายไฟสายไฟบ่แม่นเรดาร์
ติ ติอ๋อ เอาเดินทางต่อเรานี่นะครับเว้านัวหัวม่วนไปแล้วว่าหั้นแก้ง่วงแล้วก็พอแหลม
บ้านใดก็เฮามาเขาจีบบังไฟตกเบ็บลง.
อืม